นะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมาสปอยมังงะนะครับ มังงะเหมือนเดิมนะครับ แต่วันนี้ผมมาพิเศษอย่างหนึ่งว่าวันนี้ผมจะมา เอ่อ เปิดใน Google Chrome เลยนะครับ พอดีเดี๋ยวมันมันทำยากครับ บันทึกยากผมก็มา วันนี้ผมจะมาสปอยตอนที่สองกับตอนที่สามเลยนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามผมด้วยนะ โอเค ขอคนละไลค์หนึ่งไลค์สองไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเค ใครที่อยากติดตามช่องทางอื่นผมก็สามารถติดตามได้นะครับ ไม่ติดตาม ผมก็จะมีเพจ stream แล้วก็เพจลง fan art fan art อื่นๆช่องทางติดตามก็สามารถไปติดตามกันได้อยู่ ลิงก์อยู่ใต้ล่างครับนะครับอธิบายนะครับ ก็สามารถไปดูกันได้นะครับ โอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราเรามาสปอยมังงะตอนที่สองและตอนที่สามกันเลย ไปกันเลยครับ open ไป ราชาแห่งเซียนผู้พิทักษ์ตอนที่สอง เออผมขอย้ำว่าตอนที่สองมันต่อกับตอนที่หนึ่งนะครับ ใครที่ยังไม่ดูตอนที่หนึ่งก็ ย้อนไปดูได้นะครับ มันอยู่ playlist สปอยมังงะนี่แหละผม ไม่รู้ว่าผมจะเอาไว้ที่ตัว i หรือเปล่า อาจจะใส่นะครับ ก็ไม่รู้สิครับ ก็ ไปหาดูเอานะครับมันอยู่ playlist เอ่อสปอยมังงะนะครับ ไปดูเอากันนะ โอเค ไปต่อตอนที่สองจีนะตอนที่สองแล้วไป ตอนนี้ ตอนนี้ฉัน ให้ตอนนี้เรียกให้แกเรียบร้อยแล้ว สิบหมัด นี่คือหมัดหนึ่งเหลืออีกเก้าหมัดไง แกพร้อมจะรับมันหรือยัง อืม อืม อย่าเข้ามาเอ้ยอย่าเข้ามานะยายผู้หญิงนั่นฉันยกให้แก เดี๋ยวฉันจะให้เงินเพิ่มด้วยอย่าทำอะไรฉันเลยนะ ฉันสกุลลี่นะ เป็นทายาทของ สกุลสีสกุสกุลเลยนะเว้ย ทุกคนก็คือ แกจะติ แต่ต้องฉันไม่ได้นะ อาจารย์ของฉันเคยกล่าวไว้ว่านอกจากสู้ไม่ไหวแล้ว ไม่ว่าใครก็แตะต้องไม่ได้ทั้งสิ้น พอได้แล้ว ถ้าขืนนายยังทำต่อไปเขาจะตายเอานะ แล้วทำไมล่ะเธอยังไม่รีบโทรศัพท์อีกล่ะ โทรศัพท์อะไรก็ต้อง <laughs> เปิด เป็นคนดูแลขบวนรถไฟนี่แจ้งความเอาดี อ่ะ อาจารย์เคยบอกฉันไว้ว่า ถ้าหากว่าจับคนร้ายได้ให้แจ้งความก่อนจะไม่พลาด จะไม่ได้พลาด อาจารย์ของเขาช่างเป็นคนที่รอบคอบจริงเลยนะ ขอขอบคุณมากน้องชาย พวก ชอบละลวนลามผู้หญิงบนรถไฟฉันจะต้องจัดการเอง เฮ้ยเดิน เดินไปสิ เดินดีๆ ไอ้นั่นมันเป็นคนโรคจิต รีบจับมันเข้าคุกเลย โชคร้ายของเธอหมดแล้วล่ะ คืนนี้ก็นอนพักได้แล้ว ฉันเองก็จะนอนแล้วแล้วเหมือนกัน ขอบ ขอบใจนะ เอ๊ะ คือ ช่วยอะไรฉันหน่อยได้หรือเปล่า อะไร ใส่เสื้อคลุมไปเลยไม่ได้เหรอดียัง ใส่เสื้อคลุมไปเลยไม่ได้หรือไง ผู้หญิงนี่เปลี่ยนเสื้อผ้าทีไรวุ่นวายจริงๆ เสื้อผ้าที่ เสื้อผ้าที่ไอ้โรคจิตนั้นจับไปแล้วนี่ ฉันไม่ยอมใส่มันอีกหรอก อีกหรอก นายช่วยดูให้ทีนะ อย่าให้ใครเอามา ไม่มีหรอก เธอเปลี่ยนเถอะ คือว่า อะไรอีกล่ะ แบบว่า ฉันเหมือนกับว่าไม่มีชุดเปลี่ยนเลยนะ เมื่อก่อนฉันนั่งแต่เครื่องบินตลอด นานๆทีจะได้นั่งรถไฟ ฉันขอยืมเสื้อนายใส่ชุดได้หรือเปล่า สักชุดได้หรือเปล่า อืม อือหือ นายนายนายจะทำอะไรอ่ะ เสื้อนั่นฉันให้เธอยืมได้ แต่ว่าฉันมีแค่สองชุด เอ๊ะ เอ๊ะนะ ยืมแล้วก็คืนฉันด้วยล่ะ รีบเลย ทำไมนายถึงมีชุดแบบนี้ได้เนี่ย คนอื่นๆจะมองฉันเป็นตัวอะไรล่ะเนี่ย อืม <laughs> ยังถึงบ้านเลยโลอยากถึงบ้านเลยจัง คุณหนู คุณใส่ชุดอะไรมานะ ผมเกือบจำไม่ได้เลยนะครับ คฤหาสน์สกุลโจ พ่อหนุ่มรอสักครู่ก่อนนะ หลานสาวของฉันกำลังขึ้นไปเปลี่ยนชุดเสื้อผ้า อีกเดี๋ยวก็มาแล้วล่ะ ไม่ทราบว่าพ่อหนุ่มกับหลานสาวของฉันไปเจอเหตุการณ์อะไรมา ทำไมหลานสาวของฉันถึงใส่ชุดของเธอได้ล่ะ ปู่ของจีเจอโจชือ ผมขอเออคือผมขอเรียกว่าปู่ไปแล้วกันนะครับผมไม่อยากเอ่ยนามนะโอเคนะ เรื่องก็มีอยู่ว่า เอานี่ชุดของนาย เดี๋ยวนายอยู่ทานข้าวด้วยกันสักมื้อสิไหนๆนายก็มาแล้ว ถือว่าเป็นการตอบแทนที่ช่วยฉันไว้ กินช้าๆก็ได้ล่ะ ไม่มีใครแย่งนายนะหรอก เหรอ กินข้าวพวกนี้ฉันทำเองเลยนะเนี่ย อร่อยหรือเปล่า อร่อยมันมันมันอร่อยหรือเปล่าวะ <laughs> งำงำอืม อย่างน้อยก็ ไว้หน้ากันบ้างสิโว้ย <laughs> พอได้แล้วพวกเธอสองคน ฉันรู้สึกเหมือนได้เห็นตัวเองตอนหนุ่มๆเลย ช่างน่าเสียดายตอนนี้ก็ ก็แก่ตัวแล้ว แถมขาก็ยังไม่ดีอีก วัยรุ่นนี่ดีจริงๆ โดนยิงมาใช่ไหมครับ น่าจะได้ สักยี่สิบปีแล้ว ที่จริง ที่จริงก็รักษาก็ไม่ยุ่งยากอะไรหรอก ผมขอแค่ สองนาทีก็พอครับ แล้วก็จบตอนที่สองนะครับ ก็ไปตอนที่สามเลยไปไป ไป อ๋อ ตอนที่เราไปตอนที่สามผมก็จะบอกทุกคนว่า ก็คือจะบอกทุกคนว่า ก็จะไปตอนที่สามแล้วก็ว่าก็คือ เนี่ย ก็คือผมสปอยตั้งแต่ตอนที่สองถึงตอนที่สามมันจะเป็นเลขสิบแปดบวกนะครับ แต่ถ้าใครจะไม่ถึงเป็นสิบแปดก็กรุณา กรุณาใจเย็นๆ ตอนที่สาม ราชาแห่งเซียนผู้พิทักษ์แห่งนครคอนคอน <laughs> นายรู้ได้ยังไงเนี่ยว่าปู่ของฉันโดนยิง มาถึงยี่สิบปีแล้วด้วย พวกเราไปหาหมอมาทุก ทุกที่แล้วไม่ว่าใครก็บอกว่า ไม่มีทางรักษาแต่นายกลับบอกว่าจะรักษาให้ในสองนาทีนี่นา ไม่หรอก ไม่ลองไม่รู้ ฉันไม่ได้จาก จากร่างกายมุน หรือทำอะไรแปลกๆหรอก ก็แค่ให้ปู่ของเธออยู่นิ่งๆ อย่าขยับก็พอ นี่คือสิ่งที่อาจารย์ของฉันของผมเรียกว่าการทดแทนพระคุณ หลานสาวของคุณนี่ หลานสาวของคุณและผม สร้างเวรสร้างกรรมร่วมกันมาไว้ ผมจะชดใช้ให้คืน ทุกที่คุณ ชดใช้ มันคืนที่คุณ จะเริ่มแล้วนะครับ หยุดเดี๋ยวนี้นะ อย่าทำอะไรปู่ของฉัน ไม่เป็นไรหรอกให้พ่อหนุ่ม ปีผาทำตามใจ ชอบเถอะ เท้าของเรายังไงมันก็รักษาไม่ได้อยู่ดี อย่างน้อยก็ใช้มันเพื่อเป็นบทเรียนให้กับ ชีชื่อชีชื่อว่า ว่าให้มองคนให้ออก อย่าไปคนก็เอาแต่ ตุ้มตาม มาเป็นเพื่อน ไงผมเริ่มแล้วนะครับ เธอ เท้าของฉันมีความรู้สึกแล้ว ยี่สิบปีแล้วนะ นี่มันเป็นไปได้ยังไงกัน คุณปู่จริงเหรอคะ ลองเหยียบเท้าดูครับ ลองเหยียดเท้าดูครับ ต่อไปคุณก็รักษาอีก ปีก็น่าจะหายครับ เอกกล่าวครับพระเอกกล่าว อาจารย์ อาจารย์หนอ เธอมาจากสำนักไหนกัน นี่มันวิเศษยิ่งกว่าหมอเทวดาซะอีก ต่อไปถ้าเธอต้องการอะไร สกุลโจของเรายินดีหาให้เธอทุกอย่างแน่นอน พ่อหนุ่มคนนี้ไม่ธรรมดา เราต้องสร้าง ความสัมพันธ์ ที่ดีเอาไว้ ถ้าเขาชอบจีจือ จิงเฉอของเราก็ดีสิ ไม่เป็นไรครับ ผมอยากมี ผมยังมีธุระที่ต้องไปทำต่ออีกครับ ผมแค่ต้องการเสื้อผ้าคืน ถ้าได้ตามที่นี่ละ ตามหาที่นี่ก็เท่านั้น มาตาม แล้วเดี๋ยวเธอช่วยอยู่ต่ออีกสักสองสามวันได้จะได้ไหม ในเมือง ในเมืองนี้สกุลโหยวของเรานับว่ามีชื่อเสียง ถ้าหาก หากว่าเธอต้องการอะไร พวกเรายินดีช่วยเต็มที่ ไม่เป็นไรครับ กรรมของผม ผมจัดการเองได้ สุภาพบุรุษพอ ถ้ารู้ว่าเขามีความสามารถขนาดนี้ ปู่น่าจะ ปฏิบัติกับเขาให้ดี กว่านี้หน่อย เฉอหลานรู้ความ หลานรู้ความเป็นมาของเขาบ้างไหม รู้ไม่รู้อะไรเลยค่ะ เพราะว่าครั้งนี้หนูอยากลอง ขึ้นรถไฟดูก็เลยได้เจอกับเขาระหว่างทาง เบอร์ของเขาก็ไม่ได้ทิ้งไว้ เพื่อหนี ทิ้งไว้เพื่อหนี้บุญคุณ อาจารย์บอกว่าให้เราไปหาครอบครัวเสิ่นชี่แล้วเอาจดหมาย เจียจดหมายนี้ของอาจารย์ไปให้พวกเขาดู แล้วพวกเขาจะรับเราไว้ ตามแผนที่ที่อาจารย์ทิ้งไว้พวกเขาน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ เหรอ อะไร เสียงรถครับเสียงรถ จะจะยอมให้เสื้อผ้าเปียกไม่ได้เด็ดขาด พ่อนี่จริงๆเลย อ่าอ่า อังก็ประชุม อะไรอะไรอะไรก็ประชุม ประชุมมันสำคัญกว่าลูกสาวหรือไง ประชุมผู้ปกครองครั้งหน้า คุณ อาขับรถก็มาแทนคุณพ่อก็ได้ ก็แล้วกันไม่ต้องให้คุณพ่อมาแล้ว เซินเฉียยูลูกสาวของไซ ผมขี้เกียจอธิบายตัวละครครับ <laughs> ชื่อยาวๆชื่อภาษาจีนมันเป็นภาษาจีนนะก็ นะ แบบนั้นมันไม่ได้นะครับคุณหนู มองอะไรไม่เคยเห็นคนสวยเลยไงยะ ถ้านายยังจ้องฉันอยู่ขนาดนี้ ฉันจะเก็บเงินค่ามองแล้วนะ พวกคุณขับรถไม่ระมัดระวังทำให้เสื้อผ้าของผมเกือบเปียก ตอนนี้ถือว่ากำได้แล้วว่ากำได้แล้ว เริ่มก่อตัวขึ้นแล้ว เพื่อเป็นการแก้ การแก้กรรมผมขอถามข้อหนึ่ง ขอโทษด้วยนะ ไม่ทราบว่าเธอรู้จักคนที่ชื่อ เสียไหลหรือเปล่า แกว่าใครขับรถไม่ระวังฮะ หาพ่อของเรางั้นเหรอ หรือว่าจะเป็นลูกนอก สมรสที่พ่อเคย ไปทำเอาไว้ แต่เขาดูอายุไม่มากกว่าเราสักหน่อย หรือว่า เราเองก็เป็นลูกนอกสมรส โอ้ยเสียงอะไรวะเนี่ย เสียไหล เจ้าคนชั่ว ฉันเป็นลูกนอกสมรสมานานขนาดนี้ ทำไมไม่เคยรู้เลยเลย ไม่ได้ เราจะยอมให้คุณพ่อกับคนนี้เจอ เจอพ่อไม่ได้เด็ดขาด ไม่รู้จัก เสียไหลนี่เธอกล้าดียังไงถึงมาเรียกชื่อของท่านประธานแบบนี้ คุณหนูครับ เขาเรียกชื่อพ่อของคุณหนู โอ้ย อยู่นั่นเลยนะครับ จะเรียกอยู่นั่นเลยนะครับ ผมจะโทรหาท่านประธานให้ เดี๋ยวนี้เลยครับ เสี่ยไหลเป็นพ่อของเธอเองสินะ แล้วมันจะทำไม นายยังให้ได้คิดดูดีมาเหยียบประตูบ้าน อย่าคิดมาเหยียบประตูบ้านฉันของฉันเด็ดขาดนะ ฉันไม่มีวันยอม ลูกนอกสมรสอย่างนายไม่มีทางเรียกนายว่าพี่เด็ดขาด อ่ะผมขอจบไปอย่างนี้นะครับ ผมก็ ขอจบการพากย์แบบนี้ครับ แต่ถ้า ผม พากย์ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ คือเนื่องจากมันเป็นภาษาของ ภาษาจีนไปเป็นมังงะจีนก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ คือผมไม่ได้บอกตั้งแต่แรกมันเป็นมังงะจีนนะครับ ก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้นะครับ ถ้าผมผิดพลาดประการขออภัยมาณที่ผมอาจจะพูดภาษาจีนไม่ท่องนะครับ คือมันแปลไทยแล้วผมไม่รู้เรื่องครับ เพราะผมว่าไม่รู้เรื่องแล้ว ผมมาแปลอีกทีก็อืมอ่านไม่จริงก็ผมได้ไปอ่านนานมากเคยได้มาอ่านมังงะนะขณะผมอ่านมังงะมันแล้วนะครับ ผมก็ยังมึนอยู่ดีนะครับ ก็ขอโทษขออภัยด้วย ถ้าผมอ่านไม่ชัดนึกว่า มังงะภาษาจีนแล้วก็มาแปลอีกทีนะครับ ก็จะมึนเลยนะครับ ก็เลยใครชอบนี่ก็ ใครมาดูแล้วก็อย่าฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ผมด้วยนะก็เป็นกำลังใจผมสักนิดนึงก็ผมไปละ เออใครที่อยากสามารถสนับสนุนผมเติมได้ก็สามารถสนับสนุนสนับสนุนผมเติมได้ ใต้ล่างครับ TrueMoney Wallet เบอร์ใต้ล่างเลยนะครับ ถ้าคำอธิบายก็สามารถสนับสนุนผมได้นะผมก็บ๊ายบายนะครับ ไปละเจอกัน อี พี หน้า อี พี หน้า เออผมบอกว่า อี พี ต่อไปก็จะมีเรื่องสนอ่าเรื่องนี้นะครับ เออผมไม่รู้ว่าเรื่องไหนจะเป็นเรื่องนี้หรือเปล่า อี พี ต่อก็ยังก็ต้องรอชมว่าสนุกสนุกมันสนุกต่อไปนะครับ ก็ขอแล้วบายเจอกัน see you รักทุกคนครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ないわいやいや。してしまえばいいの。全然しないの。つまらないでしょ。